สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่อง เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคน กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่ สิบเก้า บทที่ สาม นครหลวงจมเพลิง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ฮินาตะตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตจนถึงขั้นจนตรอก ทว่าเทสทาลอสซ่าก็ไม่อาจจะปลีกตัวมาช่วยได้ เธอง่วนอยู่กับการต่อกรกับเวกา ยิ่งไปกว่านั้น แค่มองตาก็รู้ว่าฮินาตะยังไม่ยอมแพ้ เธอจึงทำได้แค่เชื่อใจฮินาตะเท่านั้น เธอเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เคยไล่ต้อนท่านริมุรุจนจนมุม แล้วสู้เสมอกันได้นี่นะ ไม่มีทางถอยไปจากตรงนี้ง่ายๆหรอก เทสทาลอสซ่าคิดแบบนั้น อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด มีโอกาสสูงมากที่ริมุรุจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ แต่เทสทาลอสซ่าไม่ได้รับคำสั่งให้มาปกป้องฮินาตะ ถึงจะเดาใจได้ และมีจังหวะลงมือ แต่นั่นคงเป็นการยุ่งไม่เข้าเรื่องสำหรับฮินาตะ กลับกัน การทำอะไรตามอำเภอใจ อาจจะลบหลู่ศักดิ์ศรีของฮินาตะ และทำให้ริมุรุไม่พอใจก็ได้ เทสทาลอสซาตัดสินใจว่าต่อให้ไม่ไหวก็จะเข้าไปช่วยเหลือ หลังจากรู้ชัดว่าฮินาตะแพ้แล้ว แบบนั้นก็ยังไม่สาย ดังนั้นในตอนนี้ เธอจึงจดจ่ออยู่กับเวก้าแบบไม่ลังเล เวก้าจัดการยากเอาเรื่อง ปริมาณพลังงานของเขาสูงกว่าเทสทาลอสซ่าหลายเท่า ถ้าฆ่าอย่างเดียวคงทำได้ยาก ทว่านั่นดูเหมือนจะเป็นความคิดที่ผิด เจ้าหมอนี่ยังลากลงไปพันถึงใต้ดินเลยนี่นะ แล้วยังดูดซึมซากศพทำให้ไร้บาดแผลได้ด้วยสินะ เทสทาลอสซ่าคิดเช่นนั้น เป็นดังที่เทสทาลอสซ่าวินิจฉัย เวกาแผ่ขยายสิทธิอำนาจของตนเองไปทั่วทั้งนครหลวงอินกราเซีย และตอนนี้กำลังดูดซึมเพื่อรับเอาซากศพของอสุรกายที่ถูกโจมตีเข้าไปในร่างของตนเอง แม้จะไม่ได้ช่วยเพิ่มพลัง แต่มันเหมาะสมที่สุดสำหรับการชดเชยส่วนที่หายไปและเติมพลังงานให้เต็ม สิ่งนี้ทำให้เวกา มีสถานะใกล้เคียงกับอมตะในโลกแห่งความเป็นจริง เป็นคู่ต่อสู้ที่ยุ่งยากจนน่าโมโหเลย เทสทาลอสซ่าคิด นั่นคือความในใจของเทสทาลอสซ่าถ้าใช้เวทอะตอมพิฆาตวงกว้าง เผาทำลายก็อาจจะทำลายล้างได้ แต่การทำเช่นนั้นจำเป็นต้องจับกายหยาบทั้งหมดของเวก้าให้อยู่มัด ลำพังแค่นั้นก็ทำได้ยากพอแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นคือไม่สามารถใช้วิธีนั้นได้ เพราะการกระทำที่นำไปสู่ความเสียหายของบ้านเมือง ถือเป็นข้อห้ามเบื้องต้นสำหรับการจะต่อสู้ในนครหลวงอินกราเซียแห่งนี้แม้จะอนุญาตให้หลบหนี แต่ก็ใช่ว่าจะทำได้ทุกอย่างเพื่อชัยชนะ ด้วยเหตุนี้จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะสังหารเวกา แถมยังไล่ต้อนเขาไม่ได้อีก เพราะขืนทำแบบนั้นมีโอกาสสูงที่เวกาจะใช้ชาวนครหลวงที่หนีไปหลบอยู่ใต้ดินเป็นเหยื่อในการทดลองฟื้นฟูของตัวเอง ตอนนี้ยังมีพวกลูกน้องของไลเนอร์ที่กลายเป็นอสุรกายอยู่ เวกาจึงดูดกลืนพวกเขาได้อย่างเหลือเฟือ แต่ถ้าไล่ต้อนเขาไปมากกว่านี้คาดการได้เลยว่าเวกาจะต้องลงเอยด้วยการใช้วิธีแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหม มันเหมือนกับการบีบบังคับให้สู้ โดยไม่เห็นหนทางชนะสำหรับเทสทารอสซาและสิ่งที่ทำให้ตัวเองซึ่งตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นหงุดหงิดยิ่งกว่าเดิมก็คือ เฮ้ย เป็นอะไรไปเล่า วางท่าไว้เสียดิบดี แต่ที่เหลวหน้าดูเลยนี่วะ เวก้ากล่าว ท่าทางอวดดีแบบนั้นของเวก้าทำให้เทสทารอสซาคิดว่าเรารู้สึกอยากจะฆ่ามันจากใจจริงจริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ ถ้าจะภาคภูมิใจกับเรื่องแค่นี้ก็เอาเลย เทสทารอสซาคิด ความอดทนในใจของเทสทารอสซานั้นได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องที่เธอไม่มีเวลานั้นมันก็เป็นเรื่องจริง เทสทารอสซาฟาดแส้เพลิง ปั่นหัวเวกาพลางคาดการการโจมตีต่อไปในหัวตราบใดที่ยังไม่อยู่ในจุดที่สมควรลุกคาด เธอก็จะทำได้แค่พยุงสถานการณ์ให้คงที่ไปเรื่อยๆ เท่านั้นเอง หากคิดจะโค่นเวกา คงจำเป็นต้องใช้ปัจจัยภายนอกอะไรสักอย่าง เธอคิดว่าฝั่งศัตรูมีกำลังลบซ่อนอยู่ไม่ผิดแน่ ดังนั้นเมื่อมองจากภาพรวม พวกเทสทารอสซาจึงอยู่ในสถานะเสียเปรียบ หากมีปัจจัยไหนที่ทำให้พวกเทสทารอสซาได้เปรียบ สิ่งนั้นย่อมเป็นการปรากฏตัวออกมาของเวลกิน ทว่าเธอนั้นต้องปกป้องมาซายุคิ คงไม่สามารถปลีกตัวออกมาได้ เทสทารอสซาคิดว่า เผลอๆ เฟดเวย์อาจจะเล็งท่านมาซายุคิอยู่ด้วยก็ได้ ท่านเวลกินคงไม่ละหลวมถึงขั้นยอมเสี่ยงทำตามแผนของศัตรูเป็นแน่ เทสทารอสซาคิดแบบนั้น เธอคิดว่าเวลกินต้องรู้ถึงความคิดของเฟดเวย์จึงไม่น่าจะมาเป็นกำลังเสริมให้กับพวกเธอได้ ขณะเดียวกัน เธอก็เข้าใจว่าพวกตัวเองกำลังถูกบังคับในฐานะเหยื่อล่อให้มาซายุคิออกมา สภาวะหยุดนิ่งเช่นนี้คือสถานการณ์ที่พวกเฟดเวย์ต้องการมากที่สุด เทสทารอสซาคิดว่าช่างน่าหงุดหงิดจริงๆเลย รู้ทั้งรู้ แต่กลับทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่ยอมรับสภาพแต่โดยดี ถ้าทางคาเลล่ากับอันติมาคงจะงานล้นมือไม่แพ้กัน ไม่มีผู้บริหารคนไหนมาช่วยเราได้เลย ถ้าคนอย่างเซกิออนโผล่มาละก็ ไม่สิ แบบนั้นท่านริมุรุต้องไม่ยอมแน่ๆ เทสทารอสซาคิด เธอรับรู้มาจากการติดต่อฉุกเฉิน ผ่านห้องควบคุม ว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆเอง ก็ต่อสู้กันอย่างยากลำบากอยู่ ดูเหมือนว่าตอนนี้ห้องควบคุมก็ประกาศสภาวะฉุกเฉินและเปลี่ยนไปอยู่ในโหมดสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากกำลังเตรียมรอรับการบุกรุกของข้าศึกเซกิออนจึงเป็นผู้คุ้มกันคนสำคัญที่ไม่ควรจะไปไหนในบรรดากองกำลังผู้บริหารที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในตอนนี้มีเพียงเซกิออนที่หวังพึ่งได้คนอื่นๆนั้นก็ใช่ว่าจะอ่อนแอแต่พวกเขาไม่ได้มีกำลังมากพอที่จะล้มล้างได้ทุกสถานการณ์ไม่สิยังมีกำลังรบเหนือชั้นที่ชื่อว่าเวลโดล่าอยู่แต่เพราะถูกมิคาเอลหมายหัวจึงไม่อาจจะดำเนินตามแผนโง่ๆอย่างการออกมานอกวงกตได้หมายความว่าเป็นกำลังเสริมให้ไม่ได้นั่นเองเทสทาลอสซ่าสรุปได้เพียงว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเองทว่าทันใดนั้นกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นไลเนอร์เหวี่ยงดาบลงไปที่ฮินาตะในจังหวะนั้นก็เกิดเสียงดังกังวานปะทะกันดาบถูกลับไว้ด้วยใบดาบของใครบางคนไม่สินั่นไม่ใช่ดาบสิ่งที่สาวงามเลิศล้ำถืออยู่ในมือนั้นคืออุปกรณ์ที่ไม่คิดว่าจะเป็นอาวุธได้อย่างพัดขนนกสาวงามที่ปล่อยผมสีเงินทอประกายสยายไปตามสายลมผู้นั้นมีนามว่ามังกรละอุเวลกินฮินาตะใช่ไหมน้องโง่ของข้าบอกว่าเจ้าได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความสามารถที่คิดค้นและพัฒนาด้วยตนเองจนมาถึงระดับตระกูลมังกรนี่นาจริงไหมเทสทาลซ่าเวลกินกล่าวขึ้นเช่นนั้นเธอเอ่ยเป็นในว่าหากนั่นเป็นเรื่องจริงเธอย่อมไม่ยอมให้ฮินาตะต้องมาพ่ายแพ้ในที่แบบนี้แน่นอนสายตาของเวลกินมองผ่านไลเนอร์ไปยังเทสทาลซ่าเทสทาลซ่าก็ตอบคำถามของเวลกินว่าถูกต้องแล้วเจ้าค่ะท่านเวลกินจะว่าไปข้าไม่คิดเลยว่าท่านจะมาเยือนที่นี่เวลกินก็หัวเราะ ก่อนจะบอกว่านั่นสินะข้าก็ไม่ได้มีเจตนาจะมาแย่งซีนอะไรหรอกนะแต่มาซายุคิเขาน่ะว่าแล้วเวลกินก็หันไปมองมาซายุคิด้วยแววตาเปี่ยมไปด้วยความรักซึ่งภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนั้นเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณฮินาตะภาพของมาซายุคิที่กำลังคว้าหมับเข้าที่หน้าอกของฮินาตะอย่างจังมาซายุคิซึ่งเป็นคู่กรณีตกอยู่ในสภาวะที่ดูองอาจเพียงภายนอกแต่ในใจอยู่ในสภาวะตื่นตระหนกอย่างรุนแรงอะอะไรกันเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนั้นทำเอามาซายุคิหลงลืมความเป็นจริงไปชั่วขณะจะว่าไปแล้วสัมผัสในมือขวานี่มันมาซายุคิคิดสัมผัสนั้นอ่อนนุ่มส่งผ่านฝ่ามือข้างขวาสมองของมาซายุคิเพิ่งเริ่มเข้าใจได้ในจังหวะนั้นว่ามันคืออะไร นั่นเป็นสาเหตุให้มาซายุคิจ้องมองฮินาตะด้วยความตกตะลึง มาซายุคิผู้ตั้งใจว่าจะเข้าไปช่วยพยุงฮินาตะกลับทำในสิ่งที่เขาถนัด ซึ่งก็คือการสะดุดก้อนหินเล็กๆที่ตกอยู่บนพื้น ส่งผลให้เขาหน้าขมำล้มคว่ำไปหาตัวฮินาตะพอดี จากนั้นมือข้างขวาของมาซายุคิก็สัมผัสหน้าอกของฮินาตะโดยไม่เจตนา เรื่องนี้พอจะเรียกว่าโชคแห่งความลามกได้เลยทีเดียว และยิ่งไปกว่านั้น ด้วยความที่ใกล้จนริมฝีปากแทบจะสัมผัสกัน มาซายุคิจึงได้เห็นใบหน้าไร้การแต่งแต้มของฮินาตะแบบเต็มเต็มตา ในตาที่เบิกกว้างส่องประกายราวกับอเมนทิสสีดำ จมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากอวบอิ่มดูมีน้ำมีนวล ผิวละเอียดที่ไม่ได้ลงเครื่องสำอางนั้น งดงามกระจ่างใส สวยจังแฮะ คนคนนี้สมแล้วล่ะที่คุณริโมรุ ยากที่จะต้านทานไหว มาซายุคิคิด เขาหลุดความคิดออกมาแบบนั้นเลยละ ประหนึ่งจะหลีกหนีจากความเป็นจริง และแน่นอนอยู่แล้ว ลมหายใจของฮินาตะลดจมูกมาซายุคิ กลิ่นหอมหวน ชวนให้สมองเลอะเลือน ถึงขนาดที่หากไม่เคยสั่งสมประสบการณ์ ถูกเวลกินกอดมาก่อนหลายครั้ง อาจจะทำให้เขาดีใจจนหมดสติไปเลยก็ได้ แม้จะดูเหมือนนาน แต่ช่วงเวลาสั้นๆนั้นไม่ถึงเสี้ยววินาที สมองของมาซายุคิเริ่มสั่งการอีกครั้ง เขารู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาจะมาจ้องตากันไปมา โดยไม่จบสิ้นฮินาตะยังคงเบิกตาโพลงด้วยความตกใจ ขณะที่มาซายุคิคิดว่าต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ช่วยไม่ได้ที่เธอจะคิดว่าไอ้หมอนี่มันทำอะไรของมันเนี่ย เขากลัวว่าฮินาตะจะได้สติกลับคืนมา มาซายุคิหวั่นไหวกับการรอรับเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวนั้น เขาจึงรีบปฏิเสธไปว่า ม-ม- ไม่ใช่นะครับ แบบนี้มันผิด ผิดถนัดเลยละ มาซายุคิตะโกนสุดเสียงอยู่ในใจ เขาหน้าซีดขณะลุกขึ้นยืน และคิดจะเอ่ยคำแก้ตัว ทว่า เอาเมื่อกี้นี้มันอะไรนะ มาซายุคิรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่แผ่นหลังของเขาก่อนจะรู้ตัวว่ามีอะไรบางอย่างมาพาดผ่านบนตัวของเขาไป จากนั้นเขาก็หวาดกลัวจนขนลุก มาซายุคิ เสียงตะโกนที่ได้ยินตามมานั้นดังมาจากเวลกินนั่นเอง มันไม่ใช่โทสะที่เธอมีต่อมาซายุคิ แต่เป็นน้ำเสียงเป็นห่วงเป็นใยจากก้นบึ้งของหัวใจ เมื่อครู่นี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ความจริงแล้วตอนที่มาซายุคิล้มลงไปพอดีนั้น ใครบางคนก็ได้ลงมือโจมตี ผู้ที่ตระหนักถึงการกระทำดังกล่าวนั้นมีเพียงเวลกินเพียงคนเดียวนั้น หรือจะพูดตรงๆก็คือ การโจมตีที่โจมตีมาซายุคินั้นมีเพียงเวลกินคนเดียวที่เห็น มันเป็นการโจมตีที่แม้แต่เทสทารอสซ่าเองก็ยังไม่อาจจะยังรู้ได้ เพราะเธอถึงขั้นรีบประสานงานเพื่อตรวจสอบกับมอสทันที มาซายุคิที่สะดุดล้มนั้นสามารถหลบการโจมตีอันไร้ซุ้มเสียงนั้นได้โดยบังเอิญถ้าหากว่าไม่สะดุดล้มเขาคงจะถูกพรากชีวิตไปแล้วแน่ๆสมกับเป็นหนุ่มน้อยที่โชคดีหนนี้เจ้าของดวงที่เฮงซวยน่าเหลือเชื่อสามารถกอบกู้ชื่อเสียงของตัวเองไว้ได้อีกครั้งโอ้หรือว่าผมจะถูกเล็งเข้าเต็มเปาแล้วงั้นเหรอเนี่ยมาซายุคิคิดมาซายุคิผู้รู้ตัวช้าเริ่มหน้าซีดด้วยเหตุผลอื่นแต่ก็ถือเป็นโชคดีที่เหตุการณ์นี้สิ้นสุดลงเพียงเท่านั้นแล้วฮินาตะก็ขยับตัวการอยู่นิ่งๆในจุดที่ถูกเล็งเป็นการกระทำอันโง่เขลาซึ่งเสี่ยงอันตรายอย่างถึงที่สุดด้วยเหตุนี้ฮินาตะจึงไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบโอบมาซายุคิแล้วกลิ้งตัวมาซายุคิซาบซึ้งในสัมผัสอันแสนสุขของอ้อมกอดผมของฮินาตะที่พลิ้วไหวและให้ความรู้สึกดีละแก้มของเขาไปส่งกลิ่นหอมพร้อมกับชวนให้รู้สึกจักกะจี้จนอยากจะหลบหนีไปจากความเป็นจริงแต่เขาทำเช่นนั้นไม่ได้นี่ไม่ใช่เวลาจะมาทำแบบนั้นชิไม่อยากจะเชื่อหลบ Assassination โจมตีลอบสังหารของข้าผู้นี้ได้งั้นเหรอคนที่ปรากฏตัวพร้อมกับน้ำเสียงตกตะลึงเช่นนั้นก็คือชายชุดดำที่มีปีกสีขาวบริสุทธิ์เขาคืออาริออสใน unique skill นักฆ่าหรือฆาตกรซึ่งเป็นแม่แบบของ ultimate skill Enchant ซันดานฟอนราชันพิพากษามีสิทธิ์อำนาจที่ชื่อว่าอำพรางตัวตนอยู่ด้วยเป็น skill ที่จะสำแดงประสิทธิผลโดยการทำให้ผู้ที่ตกอยู่ใต้อิทธิพลของสิทธิอำนาจไม่สามารถรับรู้ถึงการโจมตีได้จนกว่าจะเริ่มการกระทำใดๆอาริออสใช้มันในการซ่อนตัวอยู่กับเฟดเวย์แล้วคอยสอดแนมสถานการณ์มาโดยตลอดและเมื่อสักครู่นี้ Assassination ถึงตายซึ่งใช้ในจังหวะพริบตาที่มาซายุคิปรากฏตัวก็ได้พลาดเป้าไปอย่างจังดังนั้นอาริออสจึงเตรียมตัวเล็งอีกครั้งแต่กลับมีชายสองคนมายืนขวางหน้าของเขาเอาไว้เสียก่อนศัตรูของมาซายุคิก็คือศัตรูของข้าแหมมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นล่ะนะฉันจะไม่ยอมให้เจ้าแตะต้องฝ่าบาทแม้แต่ปลายนิ้วคนที่กล่าวเช่นนั้นคือเวนอมและมินิทที่เข้าร่วมรบด้วยในครั้งนี้แม้จะช้าไปเล็กน้อยแต่เบอร์นี่กับจีอูก็ปรากฏตัวตามมาผมมีหน้าที่คุ้มครองพระวรกายของฝ่าบาทแต่กลับมองไม่เห็นนักลอบสังหารเสียนี่หลังจากนี้ผมขอน้อมรับความผิดนั้นไม่นะฉันไม่ว่าหรอกเบอร์นี่กับจีอูกล่าวพวกเขาซ่อนตัวอยู่และคอยปกป้องมาซายุคิทว่าพวกเขาไม่ทันสังเกตเห็นอาริออสที่แอบอยู่ในระยะเฝ้าระวังมาตั้งแต่แรกซึ่งนั่นไม่ใช่ความผิดของทั้งคู่แต่อย่างใดกระนั้นก็ยังนับว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่อยู่ดีทว่ามาซายุคิกลับปฏิเสธเป็นพันละวันเพราะหากไม่ทำเช่นนั้นทั้งสองคนจะต้องรับผิดชอบด้วยการฆ่าตัวตายหรือพูดเรื่องน่ารำคาญออกมาเป็นแน่ อย่างไรก็ตามมาซายุคิตัดสินใจบอกให้ทั้งคู่จดจ่อกับศัตรูและปล่อยปัญหานี้ให้คาราคาซังไปก่อนผลคือทั้งสี่คนซึ่งมีหน้าที่ปกป้องมาซายุคิได้ลุกขึ้นประจันหน้ากับอาริออสสมรภูมิกลับมาพร้อมรบอีกครั้งเทสทาลอซ่าและมอสเพิ่มระดับการเฝ้าระวังภัยมากขึ้นฝ่ายชิเองก็ประจันหน้าสกัดกั้นกองอัศวินอย่างสุดความสามารถเพียงลำพังฮินาตะกระเสือกกระสนพยายามจะลุกขึ้นให้ได้ส่วนมาซายุคินั้นกำลังทำอะไรไม่ถูกในสภาพที่คล้ายจะให้เธอยืมไหลเกาะตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เวนอมและกองกำลังระดับสูงของจักรวรรดิปรีเข้าไปปกป้องมาซายุคินิโคลัสซึ่งน่าจะเป็นคนเรียกเวลกินกับมาซายุคิมาเข้าสมทบกลางคันเมื่อเห็นสภาพล่อแร่ของฮินาตะก็โกรธสุดขีดจนหน้าดำหน้าแดงและเวลกินซึ่งกำลังส่งยิ้มหวานให้กับมาซายุคิไลเนอร์ซึ่งทำหน้าไม่พอใจที่ไม่อาจจะปิดบัญชีกับฮินาตะผู้จนมุมได้เวก้าแสยะยิ้มขณะเพลิดเพลินไปกับสถานการณ์อาริออสที่การโจมตีอันแสนภาคภูมิใจไม่เป็นผลเฟดเวย์ผู้ไม่สบอารมณ์อย่างยิ่งยวดจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นหลังคิดว่าแผนการสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีทั้งหมดและพวกลูกน้องของไลเนอร์ที่ยังคงอยู่ในสภาพดีครบ สามสิบสอง การส่งกำลังรบอันยิ่งใหญ่อย่างมาซายุคิและเวลกินเข้ามายังสมรภูมิได้ทำให้สถานการณ์การรบทวีความโกลาหลถึงขีดสุดเหล่าประชาชนของนครหลวงที่เงี่ยหูฟังการออกอากาศอย่างเป็นกังวลคนที่อยู่ในจุดฉายภาพเคลื่อนไหวต่างจ้องมองจอภาพนิ่งพวกเขารู้สึกแปลกๆกับคำพูดของไลเนอร์แต่เพราะเขาอยู่ฝั่งเจ้าชายเอริกจึงไม่มีจังหวะให้กังขากระนั้นพวกเขาต่างก็รับไม่ได้กับความป่าเถื่อนของไลเนอร์ที่ยิ่งรุนแรงขึ้นตามการต่อสู้เพราะอัศวินไม่ควรต่อสู้ด้วยวิธีชั้นต่ำแบบนั้นยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่ปกป้องนครหลวงอย่างสุดกำลังในตอนนี้กลับไม่ใช่กองอัศวินที่นำโดยไลเนอร์แต่เป็นครูเซเดอร์กับเทมเพิลไนท์ของฮินาตะไม่เกี่ยวกับว่าฝ่ายไหนจะพูดจริงหรือไม่จริงเลยคนที่พวกเขาคิดว่าอยากจะเชื่อใจคือพวกฮินาตะแม้ในบรรดานั้นจะมีคนที่ให้การสนับสนุนเอริกแต่เมื่อเทียบกันแล้วจำนวนกลับลดลงฮวบฮาบและในตอนนี้ที่ฮินาตะตกอยู่ในวิกฤตทุกคนตรงหน้าจอก็อธิษฐานขอให้เธอปลอดภัยกันทั้งนั้นคำอธิษฐานนั้นสมปรารถนาด้วยการปรากฏตัวของใครบางคนเสียงกระซิบกระซาบเบาๆเริ่มดังออกไปจากปากของผู้คนที่เห็นบุคคลที่เปล่งประกายคนนั้น นั่นมันผู้กล้านี่นะทท่านผู้กล้าท่านผู้กล้า ท่านมาซายุคิ ท่านผู้กล้ามาซายุคิกลับมาแล้ว ท่านมาซายุคิขึ้นเป็นจักรพรรดิกลับมาแล้ว ใช่แล้ว นั่นคือเสียงซุบซิบนินทาที่เหล่าประชาชนพูดคุยกัน ใช้เวลาไม่นานนัก ก่อนที่เสียงเหล่านั้นจะประสานเป็นหนึ่งเดียว มาซายุคิ มาซายุคิ เสียงเรียกชื่อของมาซายุคิ เสียงโห่ร้องด้วยความยินดีนั้น ดังสนั่นไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ในจุดหลีภัยใต้ดิน จนแผ่นดินสะเทือน ปรากฏการณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับเฉพาะชาวเมืองเพียงอย่างเดียว เชื้อพระวงศ์ที่ยังเหลือรอดและพวกขุนนางมากอำนาจก็ทำแบบเดียวกัน ไม่มีคนโง่คนใดที่สามารถแยกแยะได้ว่าเอลริกบริสุทธิ์จริงหรือไม่ ไม่มีเหตุผลอันใดเลยที่ฮินาตะ ผู้ปกป้องมนุษยชาติในฐานะผู้รักษาระเบียบและกฎหมาย มาจนถึงตอนนี้จะลงมือสังหารพระราชา ที่สำคัญ ตอนนี้อยู่ระหว่างการประชุมโลก และการรักษาความปลอดภัยนครหลวงอินกราเซีย ซึ่งเป็นที่จัดงานนั้นอยู่ในสภาวะเต็มร้อย ต่อให้เล็งพระราชาอยู่จริงๆก็ไม่น่าจะลงมือเอาตอนนี้ หากจะมีใครทำเช่นนั้น เขาคนนั้นต้องเป็นคนที่มีอิทธิพล ในการก่อความวุ่นวายในสังคมมนุษยชาติอย่างแน่นอน และเพราะเหตุนั้นกระทั่งลิเอกาหรือสามปราดเมาผู้ปกครองสังคมเบื้องหลัง ยังแสดงความประสงค์ร่วมมืออย่างไม่เป็นทางการ เพื่อให้การประชุมโลกในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงให้จงได้ซึ่งเป็นการยืนยันความคิดที่ว่าหากสังคมมนุษยชาติไม่เจริญ สังคมใต้ดิน ย่อมปราศจากอนาคตได้อย่างสมเหตุสมผล ต่อให้เป็นกลุ่มคนชั้นสูงของอาณาจักรก็ยังเลือกจับมือกับพวกเขา ด้วยเหตุนี้คนที่จะคล้อยตาม จึงมีแค่คนที่ไม่รู้สถานการณ์เท่านั้น กล่าวคือผู้มีอิทธิพลล้วนแยกแยะได้ว่าเจ้าชายเอริกเป็นหัวโจกในคราวนี้นั่นเองชาวเมืองที่กระวนกระวายกลับมาสงบได้เพราะท่านมาซายุคิแล้วเนี่ย นั่นมันก็เยี่ยมอยู่หรอก แต่สถานการณ์ของพวกเราเนี่ยสิจะแย่ ใช่แล้วละ ขืนมองข้ามแกนนำแล้วฝากให้คนของต่างอาณาจักรจัดการกันหมดนี่ พวกเราคงถูกวิพากษ์วิจารณ์กันภายหลังแน่นอน อัศวินหลวงพินาศกันไปหมดแล้ว ยังเหลือกำลังรบอื่นอยู่อีกงั้นเหรอเนี่ย เคลื่อนทัพสี่ทิศของนครหลวงซะ แล้วก็ทหารใต้บังคับบัญชาของพวกเราทั้งหมดด้วยเหล่าผู้มีอิทธิพลกำลังพูดคุยและออกคำสั่งเช่นนั้น เมื่อมาถึงจุดนี้ พวกผู้มีอิทธิพลจึงเริ่มวางแผนรวมสถานการณ์ได้ในอึดใจ แม้มาซายุคิจะเป็นวีรชน แต่ก็เป็นจักรพรรดิของจักรวรรดิในปัจจุบัน ตราบใดที่ยังไม่สามารถดันเขาให้ขึ้นมาอยู่เหนือเอริกได้ พวกเขาก็ต้องจัดการกันเอง ในขณะเดียวกันลิเอกาก็เริ่มเคลื่อนไหว ผู้นำทั้งสามไม่ต้องการให้ที่นี่เกิดความวุ่นวาย ครั้นจะให้เสียกำลังรบแบบเปล่าประโยชน์ก็ดูโง่เกินไป เดี๋ยวตรงนี้ฉันกับหน่วยแม่นปืนจะออกไปเอง เกรนดา แอตลี กล่าวเช่นนั้น ยุทโธปกรณ์รุ่นต้นแบบจำนวนมากมายที่ถูกพัฒนาขึ้นแบบลับสุดยอดในเทมเพสและไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสออกมาเห็นแสงเห็นตะวันนั้นได้ถูกขายต่อให้กับหน่วยแม่นปืนที่เกรนด้าบัญชาการอยู่ พวกเขาได้รับการผ่าตัดดัดแปลงอย่างลับๆในจักรวรรดิเป็นลูกน้องที่เกรนด้าภาคภูมิใจความสามารถในการรบของแต่ละคนถึง rank A เป็นอย่างต่ำและยังช่ำชองการใช้อาวุธนานาชนิดทั้งอาวุธชั่วร้ายต่างๆอย่าง rocket launcher หรือปืนต่อสู้รถถังขนาดเล็กหรือไม่ก็ปืนแกตลิงแบบพกพากระสุนที่ใช้กับอาวุธเหล่านั้นก็ไม่ใช่กระสุนธรรมดาแต่เป็นสารอันตรายสำหรับรับมือกับตัวอันตรายซึ่งได้รับการอนุญาตให้ใช้แค่ผู้มีความรู้เฉพาะทางเท่านั้นส่วนเรื่องอานุภาพไม่ต้องพูดถึงเอาละไปกันเถอะพอเกรนด้าออกคำสั่งเช่นนั้นหน่วยแม่นปืนทั้งหมดก็ตอบว่ารับทราบอย่างพร้อมเพรียงขอให้โชคดีเกรนด้ากล่าวหน่วยแม่นปืนก็ตอบว่าถึงตายไปดวงวิญญาณของท่านต้องได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์มารด้วยกรุณาของพระผู้เป็นเจ้าแน่นอนเพื่อนร่วมทีมของเกรนด้าอวยพรให้กับหน่วยแม่นปืนเช่นนั้นซึ่งเกรนด้าคิดว่าฉันไม่อยากได้ยินคำอวยพรนั้นหรอกนะเกรนด้าคิดแต่เธอก็ยิ้มเจือนๆเพราะถือว่านั่นเป็นน้ำใจจากเพื่อนร่วมทีมก่อนที่เธอจะพาลูกน้องจำนวนไม่ถึงร้อยนายกระโจนสู่สมรภูมิรบทันทีแล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบสอง ของนิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วเล่มที่ สิบเก้า หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย